โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ วันเนี้ยผมจะมารีวิวรหัสแฟนนะ คือแบบ เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า คือเนี้ยผมต้องจะ เข้ามาแล้วเกลียนด้วย แต่เกลียนของผมนี่คือเข้าไปถอดอาวุธแล้วก็ ถอดให้หมดเลยนะ ถอด skin ทุกอันเลย แต่คือ ก่อนที่จะเข้าไปดูอาวุธนะ คือผมจะเข้ามาดูอันนี้ก่อน โอ้โห แล้วดูเพื่อนเขาดิ โคตรเยอะ ผู้ชายเพียบอะ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมา ทำคอนเทนต์ลบเพื่อนผู้ชายดีไหม แต่ผมไม่ถือสาหรอก เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่เกมนะทุกคน ใครมีแฟนก็ไม่ต้องไปถือสานะ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่เกมเองเขาเล่นแค่คลายเครียดแล้วก็หน้าโปรไฟล์ ตอนนี้เขาอยู่ แดงสามดาวนะ แล้วก็ซีซีแดงสิบหกดาว ภาพรวมก็ใช้ได้อยู่นะคิวเดนอะ มาอันนี้ก่อน ตลอดชีพเขาเล่นไปหกพัน ประมาณเจ็ดพันกว่าเกมไหม ประมาณเจ็ดแปดพันอะ ซีซีก็ โอ้โหแปดพันเกมเลย เล่นบ้าอะไรเนี่ย สถิติการเล่น ก็บวกเยอะอยู่นะ คะแนนความดีนี่ไง คนดีอะร้อยคะแนนเต็ม ต่อมาไปตรงที่ อาวุธนะ ไม่ดิ ตัวละครก่อน ตัวละครก็ เขามีหมดทุกตัวไหม ไม่มีหมดนะ เขาไม่มี ไดเดนแล้วก็อีกนิด ขออภัยเสียงหมาที่บ้านด้วยนะ แล้วก็คู่หูนะ ผมว่าไม่น่ามีครบนี่ไง ขาดปัก ก็ขาดพวกนี้นะ แต่ โพวิ่งนี่ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่ามันน่าจะ ไม่กลับมาแล้วมั้ง เพราะอะไรล่ะ ถ้ากลับมาผมก็จะสุ่มหัวของเขาแบบ ต่อไปไปตรงอาวุธนะ ปืนอัพก็มีอยู่เท่าไหร่ ก็มีอยู่เจ็ดนะ แต่เหมือนว่าจะไม่อัพสักอันเลย ก็ อาวุธนะครับ อาวุธนี้ที่ผมบอกว่าจะเข้ามาเกียร์นะ คือผมตอนแรกผมเข้ามาคลิปแล้ว แล้วก็ ผมปรับเปลี่ยนในเนี่ยเสียงระบบเกมมาแล้วก็เสียงที่ผมพูดอะหายหมดเลย ก็เลยต้องมารีวิวใหม่หมดเลย แต่ผมได้ถอด skin ออกหมดแล้วนะ skin ของเขาก็มีประมาณนี้ อันนี้แวร์นะ ไม่แวร์ แต่พี่เต่าเคยทำคลิปปืนนี้แล้ว เอ เค ก็มีประมาณนี้นะครับ เขาไม่ค่อยมี skin ปืนอะไรมากเนี่ย อันนี้ก็มี น่าจะมีกันทุกคนอะ กอซ่าก็ โอ้โห มีอีโวด้วย ฟาร์มาส เอ็ก เอ็ม แปด ไม่มีลั่นสอง เอ เอ็น มีสกิน พลาสมามี หัวนี้สกินฟ้าหมดเลย อันนี้ก็น่าจะเป็น อีโว ด้วยนะ ปืน อันนี้ผมอยากปืนน้ำปลานะ เพราะว่า โอ้ ผู้บ่าวเชิญมาอีกละ ไม่จ้ะ รีวิวอยู่จ้ะ ก็มีประมาณนี้นะ สกินเขาไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้ก็ อีโว นะ สีทองก็ได้ อีโว สามไหมเนี่ย พูดถึงบัตร อีโว นี่คือมันไม่มีไอ้สุ่มเรา ผมชอบแบบบัตรมากกว่านะ ยู เอ็ม พี ก็มีประมาณนี้นะครับ โอ้โห คนเชิญเยอะด้วยไง โอ้โห เอ้ย เอ้ย นี่มัน เดดไอ ร่างสองปะเนี่ย สกินก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ก็พอมีเล่นนะ โอ้โห เพื่อนๆใช้อันไหนกันเนี่ย ก็ สกินกระทะ ไม่มีก็จีด้วย เอ้ย อันนี้พันสองร้อยเพชร จำได้ตอนนั้น ส่วนมีดก็ โอ้โห สวยเลย ผมว่ามันสวยนะเนี่ย ก็ชอบอะ กลับมาไหนวะ นี่ เฮ้ย แล้วผู้บ่าวเชิญไม่หยุดเลย แต่ชื่อแบบผู้หญิงนะ กฤษดา อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ คาตานะ โอ้โห มีแต่สวยๆอะ ในดูของผมนี้มันผมไม่มีคาตานะเลยอะ อันนี้ก็สวยอะ อันนี้ก็สวย อันนี้สวยกว่า โอ้โห เราเชิญ เดี๋ยวดูลบเพื่อนแม่งอะ ส่วนเคียวก็ เฮ้ย สเกลอะไรเนี่ย จ้าบจัด ส่วนมีด เอ้ย อีแตะ <laughs> โคตรเท่เนี่ย หมัดเขาก็มีหมัดไฟนะ หมัดไฟอย่างเดียว โอ้โห แล้วเชิญไม่หยุดเลย ระเบิด โอ้โห สี่มาอัน ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ มีปกติอะ สกินระเบิด สกินไอบอล สกินไอบอลก็มีประมาณนี้นะ นี่มีเอฟเฟกต์ด้วย อันนี้สวยเนาะ อยากได้นะ เฮ้ย สกินก็มีพอเล่นอยู่นะ แล้วก็พวกนี้ไม่น่าจะมีอะไร สกินปืนเขามีทั้งหมดสามร้อยแปดสกินนะ ต่อไปต้องแต่งตัว ก็ชุดมีประมาณนี้ มีก็จีด้วยหนึ่งตัว ผมจะไปดูชุดผู้ชายหน่อยนะว่าเขามีชุดผู้ชายไหม โอ้โห นี่ก็เชิญไม่หยุด เชิญอยู่ได้ ชุดผู้ชายไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เออไม่ค่อยมีอ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดชุดปกติเลยนะแล้วก็มีสักทองด้วย แล้วก็ชุดหน้าคอม อันนี้น่าจะเจมผมว่าความคิดผมนะน่าจะทำเสื้อตอนนี้ให้แวร์ไปเลย ดูดิโคตรสวยอ่ะ ต่อมาก็ กางเกงนะเอ้ยมีปีกนกนี้ด้วย ปีกนกแดงนะผมสุ่มไปด้วยแต่ผมไม่ได้อะลองไปย้อนคลิปผมดูได้นะ กางเกง เฮ้ยไม่ใช่กางเกงนี่รองเท้า ก็ส่วนใหญ่เขาใช้เป็นรองเท้าหมีกันนะ ส่วนชุดพวกนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรมากน่าเป็นน่าจะเป็นชุดกันนะ ต่อไปคอลเลกชัน กระเป๋าอะไรเนี่ย สวยเนาะ แต่เขาใช้กระเป๋ากระต่ายอยู่เขามีกระเป๋าอะไรบ้างปะเนี่ย แต่แต่ไม่มี ต่อไปกล่องศพอันนี้น่ารัก เขาหาจากไหนกันนะคือผมตาม ไม่ค่อยทันนะว่าผมเลิกเรียนไปพักหนึ่งด้วย ร่มก็มีประมาณนี้ ทำไมเขาใช้อันนี้วะเนี่ย ดูแบบ ยังไงไม่รู้ แล้วหมาที่บ้านก็เห่าซะด้วย จับกินหมดแม่งเลย ไม่มีท่านี้ด้วย โคตรเท่อะ ท่าก็มีประมาณนี้นะ นี่ท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คือผมไม่ค่อยรู้นะว่าท่าพวกนี้เอามาจากไหนเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาเล่นช่วงพวกนี้ skin พวกนี้ก็ไม่รู้คืออะไรโปรไฟล์ก็มีสองร้อย อันนี้สวยสุดแล้ว ป่านะมี เมื่อก่อนผมใช้อันนี้นะแต่ของผมมีคันทองไง เสียงอันนี้โคตรเร้าใจอ่ะ อันไหนสวยกว่า อันนี้หรอก มอไซค์รถจี๊ปรถกระบะก็มีประมาณนี้นะครับ ไปหนึ่งโอ้โห เพียบ นั่นคือดูดิ จี เอ็ม ไม่ยอมไม่แบบกลับมาสมอะ แล้วคนที่เขามีเขาไปไหนอะทีเนี้ย เขามีอะไรแรบ้างวะเนี่ย อันนี้แร แร เขามีดาวไหม เขาไม่มีดาว ก็ ประมาณนี้นะครับงานเนี่ย ใครชอบโอ้โห คนนี้มันใครวะเนี่ยลองเข้าไปหน่อยไหม มันใครวะเนี่ย เชิญไม่หยุดเลย ลองเข้าไปไหม แฟนผมได้อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ถ้าคลิปนี้ได้ลงแล้วคลิปหน้าแบบผมไม่ได้ลงแล้ว คือรู้เลยนะว่าที่ผมมาถอดอาวุธเนี่ย ผมโดนเล่นนาน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไปละ